เรียน ท่านดรพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กับผมนายสุวิทย์สายตานีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีบุญเรืองอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ในนามผู้จัดฝึกอบรมโครงการ อบรมส่งเสริมอาชีพและศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียง ขอขอบคุณท่านดรพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการฝึกอบรมในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ของโครงการก็คือ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เกษตร ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์การพัฒนาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงจากแหล่งเรียนรู้ต้นแบบ สาม เพื่อสร้างอาชีพเสริมสร้างรายได้แก่ครัวเรือนและชุมชน ทำให้ระบบเศรษฐกิจชุมชนมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ และเตรียมความพร้อมประเทศไทยที่จะเข้าเป็นสมาชิกอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยกลุ่มอาชีพเกษตรกรประชาชนผู้สนใจในเขตพื้นที่ตำบลศรีบุญเรืองอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมจึงใคร่ขอเชิญท่านดรพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวเปิดพิธีฝึกอบรมณบัดนี้ครับ
ครับเมื่อนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เมื่อนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีบุญร่วมร่วมกับเกษตรอำเภอชนบทนะครับจัดโครงการอบรมนะครับเศรษฐกิจพอเพียง พวกเข้าหลายคนก็จะได้ยินว่าเศรษฐกิจพอเพียงพอเพียงมันเป็นจังได คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นคือเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพราะฉะนั้นหลักของในหลวงเนี่ยหนึ่ง รู้จักพอเพียง สองพึ่งตนเอง สามประหยัดสี่หูจักประมาณตนเด้อ ประมาณตน ให้ขยันทำมาหากินไปกี่ท่าน มีที่มีทางให้ปลูกผักปลูกปีเฮ็ดให้มันเกิดเป็นแผ่นดินเงินแผ่นดินทอง นะครับขอขอบคุณนะครับทาง องค์การบริหารส่วนตำบลศรีบุญเรืองที่เพิ่นอนุเคราะห์ห้องประชุมให้กับเฮาปรบมือให้เราเสียงดังๆประชุมติดแอร์อย่างดีขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่ปรบมือให้เรา ท่านรองนายกไปท่านไหนละสองคนเดี๋ยว ขอบคุณท่านวิทยากรนะครับท่านอนุชิตบุญลือจากสำนักงานเกษตรอำเภอชนบทนะครับขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นโดยคุณปราดอนนะครับสูงเนิน ปรบมือให้ผู้เสนอโครงการสจอดุลคามดิต นะครับครับในโอกาสนี้ก็ขอกราบลาครับสวัสดีครับ